สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาสาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลนะคะ วันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำหน่วยงานบริหารทรัพยากรอาชีวศึกษาขอนแก่นกันนะคะ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของสถานที่ติดต่อของแต่ละฝ่ายค่ะ มาเริ่มกันที่ฝ่ายงานการเงินและงานบัญชีค่ะ ฝ่ายนี้ก็มีหน้าที่จัดทำเอกสาร และหลักฐานการจ่ายเงินและงบประมาณของสถานศึกษาให้เป็นไปตามระเบียบค่ะ ส่วนฝ่ายนี้ก็จะมีงานพัสดุอยู่ในห้องนี้ด้วยนะคะ หน้าที่หลักๆของงานพัสดุจะทำทะเบียนการเบิกจ่ายพัสดุ การเก็บรักษาใบสำคัญ หลักฐานและเอกสารเกี่ยวกับพัสดุค่ะ มาต่อกันที่ฝ่ายงานทะเบียน หน้าที่หลักๆ เช่น ดำเนินการลงทะเบียนกรอกข้อมูลประวัติของนักเรียนในทะเบียนตามระเบียบค่ะ และช่วงนี้กำลังเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่งานทะเบียนได้เลยนะคะ ส่วนฝ่ายงานบริหารงานทั่วไปและงานบุคลากร มีหน้าที่หลักๆ คือดำเนินงานในองค์กรให้เป็นไปอย่างราบรื่น วางแผนพัฒนาองค์กรทั้งในด้านบุคลากรและการบริหาร ส่วนนี่คือบรรยากาศด้านในนะคะ ฝ่ายอาคารและสถานที่ และนี่คือคุณลุงที่ทำงานอยู่ฝ่ายนี้ค่ะ เรามาตามไปดูการทำงานของคุณลุงกันเลยนะคะ และนี่คือคุณลุงค่ะ หน้าที่หลักๆ จะเป็นการดูแลรักษาความสะอาด และพื้นที่ต่างๆ ทั้งภายในและภายนอก เช่น พื้นที่สำนักงาน ห้องน้ำ และทางเดิน และพี่ๆ น้องๆ ก็อย่าลืมรักษาความสะอาดช่วยกันด้วยนะคะ มาดูฝ่ายงานสุดท้ายของเรากันเลยนะคะ ฝ่ายงานประชาสัมพันธ์ หน้าที่หลักๆ เช่น การวางแผนและการดำเนินการประชาสัมพันธ์ ทั้งภายในและภายนอกองค์กร เพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่องค์กรค่ะ นี่คือบรรยากาศหน้าห้องประชาสัมพันธ์นะคะ และพวกเราขอจบการแนะนำหน่วยงานบริหารทรัพยากรของวิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่นเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ